หนึ่ง สอง สาม สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Mini Zombie ภาคสองกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน โดยในวันนี้เราจะมาเล่นภารกิจของวันที่ห้ากันนะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังใช้ตัวละครเริ่มต้นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเรายังมีฟันเฟืองไม่ครบสี่อัน เรายังหาตัวใหม่เล่นไม่ได้ แล้วก็ปืนก็ เดี๋ยวสองหมื่นเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะลูกซอง damage สี่ร้อยกว่า ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตสบายขึ้นอ่ะ มันแบบว่าเราแค่เราแบบเออมาเล่น mission ห้า monster คงไม่ถือขึ้นจนถึงขั้นยิงซองพ่อตานะเดี๋ยวไม่ตายหรอก ไป ภารกิจอีกอย่างอ่ะ อ๋อเคลียร์ซอมบี้เหรอ จัดไป มีตัวตลกด้วยคนดู ตายซะ แตก เฮ้ยหมา เอ้า ยิง ยิงไม่โดนหมาตาย โคตรเท่เลย เดี๋ยวเราเดินเดินไปตามกล่องปริศนาเอ้ยเฮ้ยตัวระเบิด เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ในตัง เบเบดเลย อุ้ยระเบิดอู้ดีนะ โอ้คิดเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าเราปั่นเบเบดตัวระเบิดก่อนมันจะระเบิดได้ก็คือมันจะไม่บึ้มอันหน้าคิดเอ้ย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 ทำไมอยู่ดีอยู่ดีเดินนิ่ง เกมเนี้ยคือมันเดินได้อย่างเดียวนะ มันไอ้นี้ไม่ได้อะมันแบบมันกระโดดไม่ได้ บะเบะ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  ดีนะเบเบดเบเบดถึงตัวซอมบี้ระเบิดก่อนไม่งั้นได้พี่จ๋าเยอะ อะไรเฮ้ยระเบิดเกือบแล้ว มาซอมบี้เหลือเหลือสองตัวสุดท้ายละ ตาย แตกเรียบร้อย easy เฮ้ย ชอบชอบจริงๆเลยการเล่นเกมเก่าๆแล้วแบบว่ามันสมองระดับลิงวัวเราตังอย่างที่เล่นผ่านได้แต่โคตรเท่เลย <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ให้ Kayna ได้นะครับ อี พี หน้าบอกเลยว่ารอดูเคเล่นตัวละครใหม่ได้เลยยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย